เราต้องการเชื่อมต่อโลกทั้งใบลดขนาดของโลกให้เล็กลงด้วยการสื่อสาร ผ่านการส่งต่อข้อมูลจำนวนมหาศาลทั่วทั้งโลกอย่างรวดเร็ว ผ่านดาวเทียมและสายเคเบิล เพื่อตอบโจทย์การสื่อสารสำคัญของโลกปัจจุบัน การถ่ายทอดสดออนไลน์ที่มีผู้ชมนับล้าน การถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก การประชุมออนไลน์ระหว่างประเทศ การสื่อสารระหว่างประเทศกับคนที่คุณรัก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยการส่งต่อข้อมูลอย่างมีคุณภาพ มีความเสถียรและปลอดภัยจากการดักฟัง
บริษัท ฟู่หยวน คอมมิวนิเคชั่น เทคโนโลยี จำกัด เป็นบริษัทผู้ผลิตสายสื่อสารโทรคมนาคมประเภทเคเบิลเส้นใยนำแสงหรือว่า fiber optic cable เส้นใยนำแสงก็จะทำหน้าที่ในการรับส่งสัญญาณข้อมูลทั้งภาพแล้วก็เสียงโดยทางแสงค่ะ ปัจจุบันนี้โรงงานของเราค่ะก็สามารถผลิตสายได้หลากหลายประเภท ทั้งประเภทที่ติดตั้งภายในอาคาร ภายนอกอาคาร ทั้งแขวนบนอากาศ แล้วก็ติดตั้งแบบท่อร้อยสายหรือว่าฝังดินโดยตรงค่ะ
เราจะเป็นผู้นำการผลิตและจำหน่ายเคเบิลเส้นใยนำแสงที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลในระดับนานาชาติ และเราพร้อมที่จะยกระดับสินค้าและบริการให้มีคุณภาพตามความต้องการของลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ
สินค้าเคเบิลเส้นใยนำแสง เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปตามกำหนด ต้องให้เป็นไปตามมาตรฐานของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ใน process ของเราเนี่ยก็จะมีกระบวนการทดสอบอยู่หลักๆอยู่ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือเป็น incoming นะครับ การตรวจสอบผลิตภัณฑ์วัตถุดิบที่เข้ามาก่อนการผลิต ขั้นตอนที่ สอง เป็น in process นะครับ ก็คือตรวจสอบในระหว่างขั้นตอนการผลิต ว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไหม ส่วนขั้นตอนที่ สาม ก็เป็นขั้นตอนของ outgoing คือเป็นขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพก่อนการส่งมอบ ซึ่งโรงงานเราเนี่ยปฏิบัติ สาม ขั้นตอนนี้อย่างเข้มงวดเพื่อให้เป็นไปตามผลิตภัณฑ์ที่มาตรฐานกำหนดไว้นะครับ ในกระบวนการผลิตเคเบิลเส้นใยนำแสงประกอบด้วยขั้นตอนหลักๆ ที่อยู่ในกระบวนการผลิตจำนวน ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เป็นกระบวนการเคลือบสี Fiber Coloring เป็นการทำสีตามที่มาตรฐานกำหนด เพื่อให้สะดวกต่อผู้นำไปใช้งานสามารถเชื่อมต่อได้ผูกเส้นใย ส่วนขั้นตอนที่ สอง Root Process เป็นการทำ Fiber Housing ให้ตัวไฟเบอร์ให้ตัวเส้นใยนำแสงของเรา จะเป็นการทำให้ตัวเส้นใยนำแสงมีความแข็งแรงขึ้น มีตัวเกราะป้องกัน จะเป็นการทำโดยการนำไฟเบอร์มาฉีดเคลือบด้วยพลาสติก ขั้นตอนที่ สาม เป็นการนำท่อหลวงที่บรรจุไฟเบอร์ไว้ตามความต้องการของลูกค้าแล้วเนี่ยมา bundle นะครับ มามัดรวมกัน เนื่องจากว่าในการใช้งานเคเบิลเส้นใยนำแสงเนี่ยเราต้องการเคเบิลที่มีเส้นใยนำแสงบรรจุภายในอยู่หลายๆเส้น การมัดรวมกันนี้ก็จะใช้ลักษณะการตีเกลียว หลังจากตีเกลียวเสร็จแล้วก็จะมีด้ายรัดให้ตัว การตีเกลียวเนี้ยคงรูปอยู่ process ที่ สี่ เป็นกระบวนการหุ้มเปลือก เราจะนำเคเบิลที่ผ่านการตีเกลียวแล้วเนี่ยนะครับมาหุ้มเปลือกใน process นี้ โดยจะใส่องค์ประกอบต่างๆ ที่เป็นไปตามที่ลูกค้ากำหนดมาอย่างเช่น steel tape นะครับอลูมิเนียมเทป aramid yarn ใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับเคเบิล ส่วนขั้นตอนที่ ห้า จะเป็นขั้นตอนการบรรจุและส่งมอบ packing ก็จะนำเคเบิลที่ผ่านการเก็บเข้าล้อในกระบวนการหุ้มเปลือกแล้วเนี่ยมาทำการตีปิดโดยไม้ปิดล้อ แล้วก็รัดด้วยลวดคาดล้อ หรือจะเป็น steel band ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเคเบิลในระหว่างการส่งมอบและก็การจัดเก็บ อยากให้ ลูกค้าทุกท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทฟู่หยวน Communication Technology มีความมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราที่ส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการทดสอบตรงตามมาตรฐานกำหนด และมีความใส่ใจในการทดสอบเป็นอย่างดี เพื่อให้ทุกท่านสามารถมั่นใจได้ว่าสามารถใช้งานได้อย่าง เต็มสมรรถนะของ เคเบิลเส้นใยนำแสง
ความพึงพอใจของลูกค้า คือหัวใจหลักในการทำงานของเรา เราไม่อยากให้ทุกท่านพลาดโอกาสในการต่อสื่อสารกับคนที่คุณรักแม้แต่เสี้ยววินาทีค่ะ